สวัสดีค่ะยินดีต้อนรับเข้าสู่ช่องความเป็นจริงบนเส้นทางจิตวิญญาณนะคะ อันนี้เป็นอีกหนึ่งคำถามว่าทำไมเราก็มโนภาพแล้วสร้างทุกสิ่งทุกอย่างเหมือนที่ครูโค้ชเขาสอนแล้วแต่ทำไมเราไม่สามารถที่จะดลบันดาล ทุกสิ่งอย่างได้เหมือนที่ใจเราต้องการจริงๆแล้วมันมีรายละเอียดมันมีเนื้อหา ที่ค่อนข้างที่จะเยอะแต่วันนี้ขอพูดถึงในเรื่องนี้ก่อน คือเรื่องนี้ เราคิดว่ามันเป็นสิ่งที่สำคัญมากๆนะคะ คือความสอดคล้องระหว่างความคิดความรู้สึกและก็การกระทำของเรา การที่เราจะกำหนดอนาคตของเราให้เป็นไปตามที่หัวใจเราปรารถนาได้นั้นน่ะ สิ่งที่สำคัญที่สุดก็คือสภาวะสามสิ่งเนี้ยมันจะต้องสอดคล้องกัน สิ่งที่เราปรารถนาอนาคตของเรามันจะเป็นจริงเร็วช้ามันขึ้นอยู่กับสามอย่างนี้ในการกระทำความรู้สึกความคิดเนี้ยมันต้องไปในทิศทางเดียวกันยิ่งสอดคล้องกันมากยิ่งสั่นสะเทือนกันมากเมื่อไหร่ผลลัพธ์มันก็จะเกิดขึ้น เร็วมากๆแต่ทีเนี้ยมันก็ยากใช่ไหมคะ เพราะว่าแอดมินเองตัวเราเองนะคะก็โดนฝึกมา มาอย่างหนักในการที่จะทำความคิดความรู้สึกเนี้ยแล้วก็เป็นการกระทำการกระทำก็คือสิ่งที่แสดงออกมาณปัจจุบันขณะเนี้ยให้มันให้มันเป็นความรู้สึกที่ มันสอดคล้องกันทั้งสามอย่างทุกอย่างมันต้องฝึกฝนแล้วก็ทุกอย่างมันก็ต้อง เรียนรู้จากประสบการณ์ชีวิตจริงๆสิ่งสำคัญที่สุดนะคะที่เราจะทำให้ความคิดความรู้สึกและการกระทำของเราเนี้ยไปในทิศทางเดียวกันไปด้วยกันคือเราจะต้องซื่อสัตย์กับความคิดของตัวเราของตัวเราเองเนี่ยค่ะเราต้องซื่อสัตย์ว่าตอนนี้เรากำลังคิดอะไรอยู่ในใจลึกๆเราต้องการอะไรกันแน่กับชีวิต สภาวะนี้สภาวะในปัจจุบันเนี้ยสิ่งที่เราต้องการอยู่ในใจเนี่ยมันคืออะไร เดี๋ยวก่อนอื่นเลยนะคะแอดมินนะคะฝากกดไลค์กดแชร์เป็นกำลังใจเป็นค่าครูให้แอดมินด้วยนะคะ ทุกคนล้วนมีความคิดที่อยากจะให้ตัวเองประสบความสำเร็จ ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของสุขภาพความสัมพันธ์ความรักการเงินการงาน ทุกคนมีความคิดแบบนั้นและทุกคนก็มุ่งหวังที่จะให้ตัวเอง ได้พบกับอนาคตหรือความปรารถนาที่เป็นจริง แต่สิ่งสำคัญก็คือเราจะทำยังไงให้ความรู้สึกของเราและการกระทำของเราณปัจจุบันเนี่ยให้สอดคล้องกับความคิดของเรา สิ่งแรกเลย คุณต้องรู้สึกว่าคุณมีค่าพอ คุณคู่ควรที่จะได้รับความเมตตาจากพระเจ้า คุณคู่ควรที่จะได้รับสิ่งที่คุณปรารถนา และสิ่งสำคัญที่สุดก็คือคุณต้องซื่อสัตย์กับความรู้สึกลึกๆภายในของตัวคุณเอง คุณต้องยอมรับ ในความรู้สึกกลัวของคุณ คุณต้องยอมรับในความรู้สึกด้อยค่าของคุณ คุณต้องยอมรับในความรู้สึกที่คุณกำลังเกลียดชังใครบางคน หรือไม่ให้อภัยใครบางคน คุณต้องรู้สึก และยอมรับ ถึงความรู้สึก ที่มันติดค้างอยู่ในใจของคุณ คุณต้องอนุญาตให้สิ่งเหล่านั้นเนี่ย ปลดปล่อยออกมาจากตัวคุณ คุณจะไม่สามารถทำงาน ได้อย่างราบรื่นถ้าหากจิตใจภายในของคุณไม่สงบ ถ้าหากว่าจิตใจภายในของคุณไม่ไม่มีความสุขมากพอเราทุกคนมีความคิดที่อยากจะมีสุขภาพที่ดี วันนี้เราทุกคนมีความคิดที่อยากจะมีสามีที่ดีมีครอบครัวที่ดี มีเงินมากมายแต่ในความรู้สึกที่มันขัดแย้งภายในของเราเนี่ย มันก็เลยทำให้ระดับการทำงานของจิตใต้สำนึกของเราและคลื่นความถี่ของเราเนี่ยมันไม่เสถียรมันไม่ไปในทิศทางเดียวกันมันขัดแย้งกันอยู่จำเป็นต้องกระเทาะ ความรู้สึกภายในออกมาให้หมดก่อน เราจำเป็นที่จะยอมยอมรับและยอมจำนนกับความรู้สึกเหล่านั้นออกมาก่อน ยอมรับว่าฉัน คิดว่าฉันไม่คู่ควรยอมรับว่าฉันไม่เก่งยอมรับว่าฉันไม่มีค่าพอยอมรับว่าฉัน ทำอะไรบางสิ่งบางอย่างผิดพลาดและฉันรู้สึกผิดกับมัน เรายอมรับสภาวะนี้ออกมา เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้อภัยตัวเอง เมื่อไหร่ที่คุณ เห็นคุณค่าของตัวคุณเองและคุณรักตัวเองและคุณศรัทธาในตัวเอง เชื่อไหมว่า ทุกความผิดพลาดที่มันเกิดขึ้น ทุกเรื่องราวที่มันเกิดขึ้นในชีวิตคุณ เพียงแค่คุณให้อภัยตัวเองเพียงแค่คุณยอมรับในตัวเองพระเจ้าก็จะให้อภัยคุณ ในบางครั้งคุณรู้สึก ว่าคุณไม่ได้รับความยุติธรรมคุณรู้สึกว่า โชคชะตาทำร้ายคุณ ต้องเลิกจมปลัก กับการตำหนิตัวเอง การรู้สึกผิดไม่ใช่การไถ่บาปนะคะ การรู้สึกทุกข์ทรมานจากความรู้สึกผิดที่ตัวเองกระทำนี้มันไม่ใช่การไถ่บาป คุณต้องออกจากความรู้สึกนี้ให้ได้เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณให้อภัยตัวเองนั่นหมายความว่าพระเจ้าก็ให้อภัยคุณเช่นกัน พอเรารู้สึกผิด พอรู้สึกด้อยค่าตัวเอง มันก็จะทำให้เรา มีความกลัวต่างๆเข้ามาในชีวิตเรา กลัวไม่เป็นที่รักกลัวทุกสิ่งอย่าง สิ่งที่คุณต้องทำก็คือ คุณต้องรักตัวเองคุณต้องศรัทธาในพระเจ้าคุณต้องยอมรับในสิ่งที่คุณเป็น ขอให้คุณเชื่อว่าทุกอย่างที่เข้ามาในชีวิตคุณ มันคือบทเรียนที่นำคุณไปสู่ ระดับจิตวิญญาณที่จะทำให้คุณได้พบกับ สิ่งที่มัน สูงส่งสิ่งที่มันเป็นระดับจิตเข้าไปอีก พอคุณได้ปลดปล่อยตัวเอง จากความรู้สึกต่างๆในชีวิตคุณแม้แม้กระทั่งการ โกรธคนอื่นการเจ็บปวดจากใครก็ตามที่มาทำให้คุณเนี่ยค่ะ เชื่อไหมว่าคุณจะรู้สึกเบาสบายและคุณจะรู้สึกว่ามันมีความสุขมากๆคุณจะรู้สึกว่าไม่ต่อต้าน ทุกๆความรู้สึกที่มันอยู่ภายใต้จิตใจของคุณที่มันเป็นความเทาๆที่อยู่ในใต้ความรู้สึกของคุณทั้งหมดอะค่ะ เมื่อคุณได้ปลดปล่อยมันออกมาคุณจะเข้าใจตัวเองมากขึ้นคุณจะรักตัวเองมากขึ้นคุณจะเมตตาตัวเองมากขึ้น คุณจะรู้สึก เห็นอกเห็นใจตัวเองมากขึ้น เวลานี้ค่ะเวลาที่คุณรู้สึกเห็นอกเห็นใจตัวเองมากขึ้นคุณซื่อสัตย์กับความรู้สึกของคุณ เป็นที่สุด สุดท้ายแล้วค่ะเวลาคุณคิดอะไร คุณก็จะรู้สึก แบบนั้นได้อย่างง่ายขึ้นเพราะหัวใจคุณเบาหัวใจคุณสบายหัวใจคุณมีความสุขมากขึ้นมันไม่มีอะไรมาต่อต้านมันไม่มีอะไรมาเป็นตัวยึดเราเอาไว้แล้ว เมื่อจิตใจของคุณเมื่อความรู้สึกของคุณไม่มีอะไรมาเกาะกิน พอคุณให้ค่าความคิด ลงไปคุณคิดว่าคุณมีสุขภาพที่ดีคุณคิดว่าคุณจะมีความสัมพันธ์ที่ดีคุณมีความมั่งคั่งคุณมีพระเจ้าที่คอยช่วยเหลือคุณคุณมีหน้าที่การงานที่ดีคุณมีความรักที่ยอดเยี่ยม คุณก็จะมีความรู้สึกอย่างจริงใจกับความคิดนั้น พอความรู้สึกของคุณ มันมีแต่ความว่างเปล่ามันไม่มีอะไรมากัดกินจิตใจของคุณแล้วคุณก็จะรู้อย่างจริงใจว่าคุณเกิดมาเพื่อมอบความรักความเมตตาคุณเกิดมาเพื่อให้ไปกับตัวเองกับงานของคุณกับเพื่อนร่วมงานของคุณกับทรัพย์สินเงินทองที่คุณได้รับและกับความเชื่อด้านจิตวิญญาณ คุณจะรู้สึกถึงการมีความสุข คุณจะรู้สึกถึงการได้รับพร พอความรู้สึกของคุณมันเปลี่ยนไปด้วยความรักความเมตตาความอิ่มเอมที่เกิดขึ้นจากภายในจริงๆ คุณเห็นคุณค่าตัวเองจริงๆ คุณเห็นว่า โลกใบนี้มันงดงามจริงๆ ด้วยความรู้สึกที่ซื่อสัตย์ กับหัวใจตัวเองจริงๆ เมื่อไหร่ก็ตามที่คุณพยายามที่จะทำความคิดของคุณ และความรู้สึกภายในของคุณให้สอดคล้อง คุณเชื่อไหมว่าเดี๋ยวนิสัยของคุณก็จะค่อยๆเปลี่ยนไป นิสัยเดิมๆของคุณการกระทำเดิมๆของคุณพฤติกรรมเดิมๆของคุณก็จะเริ่มหายไป พอพฤติกรรมเดิมๆนิสัยเดิมๆเริ่มหายไป ทีนี้ค่ะคุณก็จะสามารถสร้างสมดุลภายใน ทำให้ตัวคุณเองรู้สึกสงบ ทำให้ตัวคุณเองได้ค้นพบตัวตนที่สูงกว่าของคุณ ความสงบนี่แหละค่ะทำให้คุณรู้สึกว่าคุณมีคุณค่าที่จะได้รับพรจะได้รับสิ่งต่างๆที่คุณปรารถนาที่คุณได้ดลบันดาลออกไป หลังจากนั้นนะคะคุณก็ใส่แนวคิดของคุณลงไปเลย คุณสร้างจุดเริ่มต้นของชีวิตของคุณและคุณก็สร้างจุดสิ้นสุดของชีวิตของคุณ คุณประมวลความคิด คุณเห็นเป็นมโนภาพคุณเห็นเป็นจินตนาการ แล้วคุณก็ใส่ความรู้สึกเข้าไป คุณใส่รายละเอียดลงไปในความคิดนั้น คุณใส่ความรู้สึกลงไปใน สิ่งที่คุณคิดสิ่งที่คุณเห็นภาพ ตอนนี้ค่ะไม่มีอะไรจะมาขัดขวางความรู้สึกของคุณได้เพราะคุณได้ปล่อยความรู้สึก ของการด้อยค่าของการโกรธเกลียดออกไปหมดแล้วตอนนี้เหลือแค่คุณใส่ค่าพลังงาน ใส่ความรู้สึกของความเชื่อมั่น ใส่ความรู้สึกของความเบิกบาน ใส่ความรู้สึกของความสงบ และใส่รายละเอียดของความรู้สึกดีเสมือนว่าสิ่งนั้นมันเกิดขึ้นกับคุณจริงๆคุณถ่ายเทพลังงานลงไปในมโนภาพของคุณ คุณถ่ายเทพลังงานลงไปในความคิดของคุณ คุณถ่ายเทความรู้สึก และสรรสร้างสรรพสิ่งให้มันไหลเข้าไปอยู่ในตัวคุณ คุณทำแบบนี้ซ้ำๆทำกับตัวเองแบบนี้ซ้ำๆเพราะว่าความคิดเป็นต้นเหตุของการกระทำไม่ว่าคุณจะคิดดีหรือไม่ดีกับตัวเองแต่ความคิดนั้นมันอยู่ในหัวของคุณ จะได้รับในสิ่งที่คุณปรารถนา มันก็ขึ้นอยู่กับสิ่งที่มันอยู่ในหัวของคุณ คุณจงติดต่อกับพลังอำนาจที่สร้างความคิดให้กับคุณ แล้วขอให้เขาช่วยนำคุณไปสู่การสร้างมโนภาพแบบใหม่ เมื่อคุณเริ่มมีสติรู้ตัวว่ากำลังคิดฟุ้งซ่านหรือกำลังบ่นหรือคุณจะสร้างมโนภาพอะไรก็ตามที่มันไม่ได้ก่อให้เกิดประโยชน์บอกกับตัวคุณภายในว่าขอให้คุณคิดสิ่งใหม่ที่มันก่อให้เกิดประโยชน์กับตัวคุณ ขอพลังอำนาจนั้นดึงดูด มโนภาพสิ่งที่สิ่งที่คุณต้องการให้มันเห็นได้ชัดในความรู้สึกของคุณ คุณต้องสร้างมโนภาพขึ้นมา คุณต้องใส่ความรู้สึกเข้าไป แล้วคุณก็ปลดปล่อยพลังงานนั้นออกไปเพื่อไปเชื่อมโยงกับพลังงานที่สร้างสรรพสิ่งนั้นขึ้นมา คุณต้องมีความเบิกบานคุณต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณรู้ หลังจากนั้นนะคะคุณก็ต้องทำตัว ราวกับว่าสิ่งที่คุณต้องการเนี้ยได้ได้ดึงดูดเข้ามาในตัวคุณแล้วได้ดึงดูดเข้ามาในชีวิตคุณแล้ว คุณต้องเชื่อมั่นในสิ่งที่คุณเห็นในจิตของคุณ คุณต้องเป็นคนใหม่ ณ ปัจจุบัน คุณต้องมีพลังงานใหม่ๆ ณ ปัจจุบัน เพื่อให้พลังงานนี้ไปหลอมรวมกับสิ่งที่คุณคิด สิ่งที่คุณเห็น สิ่งที่คุณรู้สึก แล้วสั่นสะเทือนออกไปอย่างแรงกล้าสู่จักรวาล ถ้าหากว่าคุณต้องการร่ำรวย คุณก็จะต้องรู้สึกว่าคุณร่ำรวย คุณต้องทำตัวแบบนั้นอะไม่ใช่แบบทำตัวรวยโอเวอร์อย่างนี้นะ แต่ทำพลังงานให้รู้สึกเหมือนคนมั่งมี ให้รู้สึกเหมือนคนแบบมีมีแล้วเหมือนคนพลังงานมันเต็มเปี่ยมอยู่ในภายในของคุณนะคะ ถ้าหากว่าคุณไม่สามารถทำมันได้ คุณก็พยายามที่ จะแสดงความขอบคุณ คุณสำนึกรู้คุณสิ่งต่างๆที่คุณได้รับ มาในขณะนั้นในเวลานั้นนะคะ และสิ่งสำคัญคุณต้องเชื่อว่า คุณเป็นส่วนหนึ่งของธรรมชาติ และของพลังงานที่มีอานุภาพที่เหนือใครๆ คุณต้องเชื่อแบบนี้ให้ได้ คุณเป็นส่วนหนึ่งของพระเจ้า คุณต้องเชื่อว่าคุณมีพลังงาน คุณมีจิตวิญญาณ ที่ไร้รูปไร้รูปอยู่ในตัวคุณ แล้วก็มีพลังงานที่ไม่มีขีดจำกัด คุณต้องเชื่อให้ได้ เมื่อคุณสามารถเชื่อเรื่องนี้ได้แบบไม่สงสัย แล้วคุณก็นำไปปฏิบัติในชีวิตของคุณจริง คุณจะเห็นภาพของสิ่งที่หัวใจเราปรารถนากลายเป็นความจริงในโลกของภายนอก
จริงๆ แต่ทุกอย่างมันต้องฝึกฝน ต้องใช้ระยะเวลา แล้วก็ ต้อง จงใจที่จะสร้างมันจริงๆ จงใจที่จะเปลี่ยนตัวเองจริงๆอะค่ะ